แต่แต่ตอนเนี้ยคือพี่บัก
เออรออยู่บน
โอ้ยบักด้วยบักด้วยบักด้วย
เธอหน้าฉันจมกำแพงนี้
โอ้ยบัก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 แล้วบัก
เธอยิงเราตรงไหนอ่ะ
ยิงมา
ลงมาลงมาเพื่อน
นี่นี่เหี้ย หลอยหลัง
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเบอร์สอง
ลากแม่ง
โอ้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  ไม่รู้อ่ะให้เรายิง
ลงแล้วลงแล้ว
เราไม่มีกระสุน เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เราไม่มีกระสุนแต่พี่ไม่มียาไม่มีของอะไรเลย
นี่พี่โอมานี่มีกระสุนมียา
มันไปเจอเบอร์สามเบอร์สามข้างหน้า
เฮ้ย เฮียลาก
โอ้ยนิดเดียว
Marked a location.
ถึงกับอุ้มไปฆ่าเลยนะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
อุ้มที่อะไรคาไหลไง
อืมมันไม่เหรออืมมันไม่เหรอ
โคตรโหดเลย
อุ้ยจุกเหรอ
เออ
สวยเพื่อน มันขับรถ จะไปดึงเพื่อน
เฮ้ยขับรถหนีป่ะ
ไปดึงเพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ก็ ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออไอตัวดึง น็อกหนึ่ง ตรงหินน็อก
สวย
น็อกน็อก
สวยรอพี่ tik ยิง
เฮ้ยเหลือตัวอีกตัวกระดานเดียวกันกระดานเดียวกัน
อยู่ด้านขวาด้านขวา
กระดานเดียวกัน มันอยู่แถวนี้ ออกมาละ เออสวย
มาดิ
อยู่นอกวงปะนี่อยู่ในวงวะ
เฮ้ยมันมันอยู่ในวงปะเนี่ยในวงอะดิมีสโมกแล้ว
เสื้อเหลืองน็อก
สวย ไม่โดนว่ะโดนว่ะ ไม่น็อกเฉยว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยโดนได้ไงโอ้นี่
เออระเบิดหนึ่ง
เฮ้ยใครปาระเบิดโดนพอดีเลยมันก็จะยิงหนู
พี่เอง เออระเบิดสอง อ้าว
ตายวง
อ้าว
อ้าว อืมซ้ำไปก่อนเอ้ย เฮ้ยหมดหมด
อืม
เจอลูกซองร้อยเมตรชุดนี้ใส่ได้แค่คนเดียวอย่าทำเซียน
หลอยหลังแม่งพอดีเลย
บักกี้มา
เฮ้ยเสียงรถ
Marked a location.
เฮ้ยอ๋อมันนอนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยโดนตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เฮ้ยมันมันจะเข้าบ้านแล้ว
ยุดเฮดช็อต